ยาสี่เม็ดแล้วยังไม่หายเลย
สวัสดีครับ อันนี้จะให้ดูว่า ของเดิมนะครับ มองเห็นว่าไม่รู้ ของเดิม อันนี้เป็นขอลัง
หล่อภาษาจีนว่าอะไร หล่อภาษาจีนคือช่วย
ช่างมันเถอะ
โอ้แล้วพิมพ์ไงเลยเนี่ยภาษาไทยพิมพ์ไม่ได้
นะครับ เป็นของเดิม ของเดิมนะครับ
พิมพ์ พิมพ์เป็นในนี่ก็ยาก
แล้วก็ไปสั่งทำมาใหม่
พิมพ์เป็นพิมพ์อินไปให้ก็อ่านไม่ออก พิมพ์ภาษาไทยก็อ่านไม่ได้ <laughs> อ่านแล้วมันจะไม่ใช่ช่วย
ทำ
<laughs> มันจะเป็นอย่างอื่น
ทำมาใหม่ก็ น่าจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะ เห็นไหมอ่ะ
C H ช่วย
ความแตกต่างนะครับ
ช่วย
หายไปน่าจะ
เพื่อน
น่าจะ นะครับ หายไปประมาณ หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ หนึ่งจุดห้า มิลเนี่ย มันทำให้ ขอล้างเนี่ยใช้งานได้ไม่ดี นะครับ
กุมารอยู่ที่บ้าน
อันนี้คือขอล้าง ของเอ่อ พี บี เค นะครับ
อ๋อสองพี่น้อง
มองเห็นป่ะไม่รู้นะ ครับ อันนี้จะเป็นเรียบๆนะครับ
อ๋อใครอยู่นะปาง
จริงๆก็ทำได้แต่ว่า
ใครอะ
ให้รู้ไปเลยว่าดีไม่ดี
โอ้คนจีน
เราก็ทำการใส่
ปอดเลย เดินให้ปอด
ใส่ก็จะเป็นแบบนี้
ปอ ด
ปางทำไมใส่เสื้อสะอาดจังเลยลูก
นะครับ นี่คือเวลาที่มีลูก
เสื้อสะอาด
ก็จะนูนออกมาแบบนี้นะครับ
มันเขี้ยว
นะครับ เท่ากับมีตัวเตือนสองอันเลย มีลูกก็จะขึ้นมาแบบนี้นะครับ ช้าๆเลยเนาะ ช้าๆนะครับ นี่ครับ ก็คือ ตอนแรกเนี่ยจะไม่สามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ถ้าเกิดว่าพี่ๆของพี่ๆใครทำไม่ได้นะครับ ก็แค่ไปสั่งทำตัวขอล้างมาใหม่นะครับ เราเอาแบบเดิมไปทำนะครับ แล้วเติมไปอีก หนึ่งจุดห้า มิล นะครับ เวลาปกติจะเป็นแบบนี้ครับ พอมองเห็นไหมเนาะ นะครับ ดู ก็จะเรียบๆหน่อยนะครับ อันนี้ทำจากโลหะบ้านเราเลยนะครับ เหล็ก แล้วก็ทำการชุบ ชุบแข็งไว้นะครับ ชุบขาว ก็จะเป็นแบบนี้
ล้างหน้าซักผ้าดีกว่าไม่มีกางเกงใส่
ช่างบ้านเราเก่งนะครับ
กางเกงทำงานอะ
กะว่าเดี๋ยว
ไม่หยุดพรุ่งนี้ต้องมาสี่โมงไง
จะเอาไป กัดลาย
กลับมาจากนู่นให้ทัน
แต่ดูก่อนว่าจะกัดลายแบบไหนได้บ้างแล้วเดี๋ยวจะ มาให้ดูอีกทีนะครับใช้เวลาทำก็
นั่งรถเมล์
กว่าจะแกะกว่าจะถอด
รถเมล์ยี่สิบห้าบาทเองอะ
ไปไหน
นานอยู่พอสมควรว่าถอดไม่เป็นนะครับ นี่ครับ
เอ่อ
ใช้งานได้ปกตินะครับ
จาก
อันนี้เป็นลูกดัมมี่นะครับ
ตรงนี้ไง เซ็นทรัลอะ
นะครับ อีกทีนะครับ
ไม่เซ็นทรัลเรา
นะครับงับตลอดทางนะครับ
แป๊บเดียวเองชั่วโมงหนึ่ง
งับมาตลอดทางครับแล้วก็ยังไงก็งับครับเห็นไหมครับ ครับ ครับ คือ ทำให้ดีก็ ไม่ยากครับ
ลูกไปไหน
ติดแค่ไอ้ตัวนี้ตัวเดียวครับที่ว่า
ไม่รู้เหรอ
มันเสียนะครับ
ลูกไปไหน
นี่ก็อันนี้คือทำมาสำรองนะครับ